MrHotsia เที่ยวสะใจนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองพะอันนะครับ พะอันนี่เป็นเมืองหลวงของรัฐ ขยินหรือรัฐกะเหรี่ยงนะครับ อยู่ทาง ตรงข้ามกับแม่สอดนะครับ จากแม่สอดที่คือเมียวดี จากเมียวดีเข้ามาอีก4 ชั่วโมงก็ถึงเมืองพะอันนะ จริงจากเมียวดีไปทางมะลำแยงก็ได้นะครับ ก็ เมืองพะอันเนี่ยมี แม่น้ำสารวินไหลผ่านนะครับ แล้วฝั่งนู้นเนี่ย ก็จะมีเป็นแบบเจดีย์ที่อยู่กลางน้ำที่เขานิยมมาเที่ยวกันนะครับ แล้วก็มีถ้ำด้วย แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถ้ำเดินแล้วก็ร้อนนะครับ ก็คงจะเดินตลาดนะเช้าเดินตลาดอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เขาเรียกว่า ชอบาเทอร์เกสต์เฮาส์นะครับ ก็อยู่ชั้น 4 ก็เลยเห็นวิวชัดหน่อยครับ เดี๋ยวเย็นๆอีกนิดนึงแล้วกันครับ ชาร์จแบตหน่อยนึง ผมจะเดินไปริมน้ำถ่ายรูปถ่ายอะไร แล้วก็ จะนั่งมอเตอร์ไซค์คงนั่งมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ก่อนนะครับ ไปเที่ยวที่ฝั่งนู้นเขาเรียกว่าเป็นเจดีย์ที่อยู่กลางน้ำนะครับคงต้องจำชื่ออีกทีนึง ให้แดดร่มอีกนิดนึงไปเที่ยวสักครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็กลับนะครับ แล้วก็ตอนเย็นก็ มาเล่นเดินเล่นในเมืองนะแล้วตอนเช้าก็เดินตลาดเช้า ก็คงจะไม่มีอะไรนะครับ ก็คงจะ ไปม่อนลำแยงเพราะดูจากวันแล้วก็ไม่มีอะไร ตรงนี้ผมอยู่ชั้นบนแล้วมันร้อนนะครับ ถ้าเกิดไปพักที่ม่อนลำแยงน่าจะเย็นแล้วก็สบายกว่านี้นะครับ บรรยากาศทั่วไปครับ และนี่ก็คือ ที่ผมพักอยู่ฮะ มีข้อมูลท่องเที่ยวด้วยครับ นี่ครับที่ผม จะไปเที่ยวก็คือ อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้สะพานอันนี้แม่น้ำสารวินใช่ไหมครับ ข้ามแม่น้ำสารวินไปตรงนี้ที่ผมจะไป ข้ามไปปุ๊บเลี้ยวขวามาอยู่ตรงนี้ครับ ที่ผมจะไปนะครับ แล้วก็ตรง แซนดาน แซนดานโค้ดเคฟแซนดานเคฟนี่ ไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่าไม่รู้ว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ แต่นี่ต้องไปแน่นอนอยู่ใกล้นะครับ แล้วก็ในเมืองเองนี่ ก็คงจะ เดินชมวิวไปนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สะพานนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยอยากจะไปไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ สงสัยต้องไปไกล นะครับภาพรวมแล้วนี่ก็ แผนที่ในเมืองนะแผนที่ในเมืองนะครับ แบบนี้คงเดินเล่นให้ทั่ว อาจจะพักคืนเดียวครับ ดูก่อน นะครับ นี่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ